ตอนนี้นะคะบิวอยู่ที่โซกาโลนะคะ ก็คือ downtown ของเม็กซิโกซิตี้นะคะ วันนี้นะคะบิวมางาน exhibition นะคะที่เกี่ยวกับ โบสถ์ของ Sistine Chapel นะคะ ซึ่งก็คือ เป็นการจำลองที่อยู่ของพระสันตะปาปาที่อิตาลีนะคะ มาให้เราดูกันที่นี่นะคะ แต่ว่าภายในเนี่ยจะไม่สามารถถ่ายเป็นวิดีโอได้นะคะ แต่เดี๋ยวบิวจะมาเล่าประสบการณ์ให้ฟังในด้านใน ส่วนตอนนี้นะคะก็คือกำลังเข้าคิวเพื่อที่จะรอเข้าไปชมด้านในนะคะ ซึ่ง รอบของบิวที่จะเข้าไปก็คือตอนบ่ายโมงนั่นเอง อันนี้เป็นที่อยู่ของประธานาธิบดีของเม็กซิโกนะคะ ปัจจุบันก็ยังคงอาพักอยู่ที่นี่นะคะ ในวันที่เป็นงาน Independence นะคะ President ก็จะออกมาโบกมือให้ตรงบริเวณนั้นนั่นเอง
นี่เป็นความร่วมมือของรัฐบาลเม็กซิโกซิตี้ผ่านทางกระทรวงวัฒนธรรมท้องถิ่นและการร่วมกองทุนส่งเสริมการท่องเที่ยวโดยประสานงานกับทางพิพิธภัณฑ์วาติกันและคณะสังฆมณฑลแห่งเม็กซิโกให้มีการจัดนิทรรศการนี้ขึ้นเพราะไม่ใช่ว่าทุกคนจะสามารถมีโอกาสได้เดินทางไปยังโรมเพื่อได้เห็นของจริง Sistine Chapel เป็นโบสถ์น้อยภายในพระราชวังพระสันตะปาปาในนครวาติกัน เป็นที่ประทับอย่างเป็นทางการ โบสถ์น้อยซิสทีนมีชื่อเสียงในด้านสถาปัตยกรรม เพราะเป็นสถานที่ที่ทำให้ระลึกถึงวิหารของพระเจ้าโซโลมอนในพันธสัญญาเดิม การตกแต่ง จิตรกรรมฝาผนัง โดยจิตรกรชื่อดังอย่างไมเคิลแองเจโล ผู้วาดเพดานของโบสถ์ และที่สำคัญที่สุดคือเป็นสถานที่ที่ใช้ในการประชุมเลือกตั้งพระสันตะปาปาองค์ใหม่ โดยภายในงานนะคะจะมีการกล่าวถึงความเป็นมาว่าถูกสร้างได้อย่างไร ใช้เวลานานแค่ไหน บรรยากาศภายในงานนะคะจะจำลองเหมือนกับว่าคุณได้อยู่ในโบสถ์จริงๆ มีกลิ่นธูปจากห้องโถง การอธิบายที่มาแต่ละภาพและความหมาย โดยจะมีการแบ่งเป็นกลุ่มให้เข้าชมนะคะ รอบละ 20 นาที นอกจากนี้นะคะ จะยังมีภาพจิตรกรรมฝาผนังให้เราสามารถถ่ายรูปเป็นที่ระลึกได้ และมีของขายภายในงานด้วย
ตอนนี้มาอยู่ที่โซกาโลแล้วนะคะ 2 ปีแล้วที่ไม่ได้มาที่นี่
โซกาโลใช้เรียกเมืองพลาซ่าหลัก มาจากภาษาอิตาลีที่แปลว่าแท่น โซกาโลของเม็กซิโกซิตี้ถูกสร้างขึ้นทับซากปรักหักพังของเมืองหลวงแอซเท็ก คือเมืองเตโนสติลัน โดยชาวสเปนในยุค 1500 จัตุรัสนี้ถูกสร้างขึ้นภายในบริเวณเขตอันศักดิ์สิทธิ์เดิมของชาวแอซเท็ก และเป็นส่วนหนึ่งของวัดหลักของชาวแอซเท็กที่อุทิศให้กับเทพเจ้า นายกเทศมนตรีเมืองได้รื้อถอนวัดเหล่านั้น และได้ใช้หินจากอาคารที่รื้อถอนของชาวแอซเท็กมาสร้างอาคารใหม่ในปีค.ศ. 1524 24 ส่วนสิ่งก่อสร้างของชาวแอซเท็กที่ยังคงเหลือให้เราได้เห็นอยู่ในทางทิศเหนือหรือทางขวาของวิหารนั่นเอง ซึ่งถูกจัดให้เป็นพิพิธภัณฑ์ ปัจจุบันสถานที่แห่งนี้ถูกใช้เป็นสถานที่สำหรับการประท้วง กิจกรรมสันทนาการช่วงเทศกาลคริสต์มาส และพิธีเฉลิมฉลองวันประกาศอิสรภาพ ที่นี่เป็นศูนย์กลางประวัติศาสตร์ของเม็กซิโกซิตี้ เพราะมีสถาปัตยกรรมของทั้งสองยุค คือยุคแอซเท็กและยุคนิวสเปน
Shop ร้านขนมหวานที่เก่าแก่ที่สุดนะคะ ดูได้จากพื้น
Look cool inside.
แวะมาลองนะจ๊ะ Why this place?
It's different style. If you go to Chicago or New York, have a lot of different.
ถ้าสังเกตนะคะจะเห็นว่าที่บริเวณ downtown จะมีตึกเก่าสวยดูหรูหรามากมายนะคะ เนื่องจากในยุคที่สเปนเข้ามายึดครองเม็กซิโกนะคะ ได้มีแนวคิดของคนชั้นสูงในเม็กซิโก เป็นสังคมแบบสเปนที่อนุรักษ์นิยมบนพื้นฐานการพิสูจน์ความมั่นคงให้กับครอบครัว โดยการสร้างความมั่นคงในเม็กซิโกนอกเมืองแม่อย่างสเปนนะคะ โดยใช้งบจากเมืองหลวงมาสร้างโบสถ์สนับสนุนองค์กรการกุศลและบ้านที่หรูหราฟุ่มเฟือยที่สุดเท่าที่จะทำได้ และค่อยๆขยายอาณาเขตพื้นที่ออกไปนะคะ แต่ด้วยปัญหาที่เกิดขึ้นในตอนนั้นคือน้ำท่วมและดินยุบ เพราะเมืองเม็กซิโกซิตี้เนี่ยตั้งอยู่บนทะเลสาบนะคะ จึงทำให้ผู้คนค่อยๆทยอยย้ายออกไปนะคะ จากบริเวณนี้นะคะ และย้ายไปอยู่นอกรอบ เหลือเพียงคนไร้บ้านที่เข้ามาอยู่ตามตึกต่างๆนั่นเอง ปัจจุบันนะคะ บริเวณ downtown เนี่ยจะมีตึกที่เป็นตึกในส่วนของราชการนะคะ และก็สำหรับเพื่อที่จะทำธุรกิจค้าขายต่างๆเท่านั้นค่ะ จะไม่มีคนที่อาศัยอยู่บริเวณ downtown เลย ที่นี่คือพิพิธภัณฑ์มูนัน เป็นพิพิธภัณฑ์ศิลปะแห่งชาติเม็กซิกัน ตั้งอยู่ในอาคารสไตล์นีโอคลาสสิก มีการจัดแสดงคอลเลกชันขนาดใหญ่ ที่แสดงถึงประวัติศาสตร์ศิลปะเม็กซิกัน ตั้งแต่ช่วงกลางศตวรรษที่ 16 ถึงกลางศตวรรษที่ 20 ด้านหน้าของพิพิธภัณฑ์มีรูปปั้นขี่ม้าขนาดใหญ่ของกษัตริย์ชาร์ลที่ 4 ของสเปน ซึ่งเป็นกษัตริย์ก่อนที่เม็กซิโกจะได้รับเอกราช ออกแบบโดยสถาปนิกมานูเอล ตรอนซา แต่เดิมตั้งอยู่ตรงกลางของโซกาโล แต่มันถูกย้ายไปยังสถานที่ต่างๆ ต้นศตวรรษที่ 20 รัฐบาลได้ว่าจ้างซีนเบียว คอนตริ สถาปนิกชาวอิตาลีเพื่อออกแบบและสร้างพระราชวังแห่งนี้ เพื่อเป็นที่ตั้งของสำนักงานเลขาธิการการสื่อสารและโยธิการ ไฮไลท์ของที่นี่จะอยู่ที่ห้องโถงใหญ่ที่ใช้ต้อนรับโดยออกแบบให้มีความคล้ายคลึงกับในยุโรป มีการตกแต่งด้วยโลหะมีค่าและเครื่องประดับคริสตัล ตลอดจนภาพจิตรกรรมฝาผนังเชิงเปรียบเทียบ หลัง 6 โมงเย็นนะคะ ถ้าเพื่อนๆมาเดินเล่นนะคะ จะสังเกตเห็นว่าจะมีตำรวจอยู่เต็มไปหมดเลยนะคะ เพราะว่ากลางคืนเนี่ยค่อนข้างจะอันตรายจากขโมยขโจรนะคะ และแก๊งต่างๆนั่นเองค่ะ ดังนั้นถ้าจะมาเดินเล่นตอนกลางคืนนะคะ ต้องระวังตัวเองมากๆเลยค่ะ